เปิดไฟด้วยพนาบอยพาเปิดไฟ เฮ้ยผมลืมดับรถเดี๋ยวผมลืมดับ รถเทรนเดอร์ผมมา
ครับผม
ไม่ดับไม่ดับรถทุกดับเครื่องโอเค ไป แต่ผมวิ่งตามหัวหน้าเลย เปิดดินครับผม รถยอ เรียบร้อยเต็มระบบครับทุกงานเลย
อืมโอ้โห
โอ้ยหัวหน้าบอยเรา
หน้าทิมไปแล้วครับหัวหน้า
หาที่เลยบอหัวหน้า สวัสดีครับนา ที่มีฝรั่งคนเดียวโอ้สวัสดีครับผมผู้เบาส่งโจรเมืองอุบลสวัสดีครับ อยู่ที่จักบาทครับอันไหนหนอมอดบนตรงนี้
<laughs> ขึ้นเฉียงๆด้วยครับหัวหน้า เท่
ครับ อู้มันคือสั่นเหรอฮะเดี๋ยว อู้สั่นครับครับพี่หัวทิ่มเลยครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ค่อยๆโอ้โอ้ยหัวทิ่มเลย ปันเลยนะครับพี่น้อง มีลงหน้าสองอู้ติดลมนะหน้าน้ำสวัสดีครับชื่อบิ๊กสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำด้วยครับผมสวัสดีพี่น้องเก่าเก่าที่ผมพูดสวัสดีครับ สวัสดีไปทาง YouTube บี บี เกมเมอร์โนสองนำครับผม ฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คอมเมนต์ได้ครับอยากเบิ่งหยังถ้าคิดได้สิเฮ็ดให้เพิ่นว่าหัวหน้าบอยว่า
ครับ
ลุยน้ำครับมื้อนี้โอ้หน้าพ่อใหญ่บอย น้ำบ่แห้งเลยครับสมบูรณ์ครับเกี่ยวแล้วปลูกต่อว่าซั่น ควันดำแตกซะเครื่องรีแมปครับเครื่องนี้ จักเครื่องอีหยังดอกผมก็ ขับอย่างเดียวเด้อรถเพิ่นรถสร้างบอยเพิ่น
frame rate ผมเนี่ยสามสิบสามเลยครับ